เอาละครับทุกคนเรื่องนี้เราต้องมาคุยกันครับกับสูตรลับความสำเร็จ Mr. DIY ทำอย่างไรให้แบรนด์ติดตลาดและเป็นมากกว่าร้านขายสินค้าราคาถูกครับต้องบอกว่าธุรกิจที่ดีคือธุรกิจที่สามารถแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้นะฮะต้องรู้ว่าเรื่องอะไรปัญหาอะไรที่ลูกค้ากำลังต้องการการแก้ไขครับ Mr. DIY ร้านจำหน่ายสินค้าจิปาถะสัญชาติมาเลเซียครับโมเดลของเขาถูกออกแบบมาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะครับเข้ามาตีตลาดประเทศไทยนะครับเปิดให้บริการสาขาแรกเมื่อปี 2016 ครับที่ศูนย์การค้าซีคอนบางแคนั่นเองมาถึงวันนี้ครับธุรกิจภายใต้บริษัท Mr. DIY Holding ประเทศไทยจำกัดมหาชนเตรียม IPO เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ครับจำนวน 981 ล้านหุ้นเพื่อนำไปขยายธุรกิจและชำระหนี้เงินกู้ครับต้องบอกครับว่า Mr. DIY คือผู้นำตลาดที่มีความโดดเด่นในเรื่องธุรกิจสินค้าตกแต่งบ้านและสินค้าไลฟ์สไตล์นะครับโดยมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 7.4% ครับและนอกจากนี้ครับเขายังเป็นผู้นำตลาดค้าปลีกสินค้าตกแต่งและซ่อมแซมบ้านในประเทศไทยครองส่วนแบ่งกว่า 32.4% ครับเขาสร้างแบรนด์ให้เป็น Top of Mind ครับถ้าสร้างแบรนด์ให้ผู้บริโภคนึกถึงเป็นชื่อแรกๆได้เนี่ยธุรกิจของเราก็มีโอกาสเติบโตอย่างยั่งยืนโดย Mr. DIY ครับสร้างการรับรู้ตัวแบรนด์ผ่านสินค้าที่มีคุณภาพนะครับและก็มีให้เลือกในหลายหมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ประดับยนต์อุปกรณ์ตกแต่งบ้านเครื่องเขียนอุปกรณ์กีฬาของเล่นของขวัญอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์มือถือเครื่องประดับและก็เครื่องสำอางครับสินค้าเหล่านี้ครับขายในราคาที่จับต้องได้เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะครับในยุคที่ค่าครองชีพนั้นพุ่งสูงครับและการที่เขาได้ขยายสาขาในทำเลที่สำคัญนะครับก็เป็นการทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการได้ง่ายนะฮะนี่จึงเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของ Mr. DIY เลยนะครับถ้าเราย้อนดูสถิตินะฮะย้อนไปในปี 2017 ครับเขาจะมีอยู่ที่ 50 สาขาแต่ในปี 2023 ครับเขามีถึง 700 สาขาใน 72 จังหวัดและนอกจากนี้ครับเขาตั้งเป้าเอาไว้นะครับในปี 2025 นะฮะเขาจะมีให้ครบ 1,000 สาขาใน 77 จังหวัดครับและมีข้อมูลสถิติที่น่าสนใจนะครับว่า Mr. DIY ในประเทศไทยนั้นมีจำนวนสาขามากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 เป็นรองแค่มาเลเซียเท่านั้นนะครับซึ่งสาขาแต่ละพื้นที่ของ Mr. DIY ครับก็จะมีความแตกต่างกันไปนะฮะตามทำเลที่ตั้งเพื่อความเหมาะสมนะครับโดยแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบครับได้แก่แบบที่ 1 ครับแบบ Stand Alone ขนาด 300 ตารางเมตรขึ้นไป 2 ครับแบบ Mall มีขนาด 300 ตารางเมตรขึ้นไปนะครับอันนี้จะอยู่ในศูนย์การค้าในห้างสรรพสินค้าต่างๆและแบบที่ 3 ครับแบบ Express ขนาดไม่เกิน 300 ตารางเมตรครับลูกค้าจะได้ประสบการณ์เหมือนกับการเล่นเกมตามหาสมบัติครับเนื่องด้วยร้าน Mr. DIY เนี่ยมีสินค้ามากกว่า 18,000 รายการครับจัดวางตามหมวดหมู่ต่างๆเมื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามาในร้านครับก็จะเหมือนเกมหาสมบัติที่สินค้าเนี่ยเปรียบเสมือนสมบัติให้เราออกตามหาเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการนะครับผ่านการเลือกผ่านการเปรียบเทียบนะฮะว่าชอบแบบไหนครับจะเห็นได้ว่า Mr. DIY จับตลาดรู้พฤติกรรมของผู้บริโภคว่าต้องการอะไรและเขาสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ตรงจุดครับนั่นจึงทำให้เขาเข้าไปนั่งในใจของลูกค้าได้ในที่สุดครับ